สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ พาคุณผู้ชมไปติดตามโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ แข่งขันกันในสัปดาห์ที่ สามสิบสี่ แล้วนะคะ โดยคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มี สาม คู่ที่ต้องเลื่อนการแข่งขันออกไปแล้วค่ะ เนื่องจากว่าไปชนกันกับศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพพอดีนะคะ นั่นก็คือ ท็อตแนมฮอตสเปอร์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด และคู่ระหว่างไบรตันกับเชลซี ส่วนลูตันทาวน์จะพบกับเบรนท์ฟอร์ดค่ะในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา และเวลาเดียวกันเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดลงสนามพบกับเบอร์ลี่ ส่วนวูฟแฮมตันจะพบกับอาร์เซน่อลในเวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที คืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เอเวอร์ตันลงสนามพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที คริสตัลพาเลซพบเวสต์แฮมยูไนเต็ดในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา และเวลาเดียวกันเป็นคิวของแอสตันวิลล่าที่จะเปิดบ้านพบกับบอร์นมัธ ส่วนคู่ดึกสุดของวันอาทิตย์นะคะ ฟูลแลมเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ